สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชมพูก็อยู่กับสมาร์ทโฟนที่หลายๆคนให้ความสนใจกันมากพอสมควรเลย นั่นก็คือ Vivo Y50 ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในรุ่นนี้เขาให้แบตเตอรี่มาเยอะมากจริงๆทุกคนถึง 5,000 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ตนะคะก็เป็น Snapdragon 665 RAM 8 GB ROM 128 GB นะคะ ในราคา 7,999 บาท ให้ไป 8,000 ยังมีทอนเลยทุกคน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าภายในกล่อง Vivo Y50 นะคะเขามีอะไรมาให้กันบ้างนะคะแค่นั้นก็จะเห็นได้ว่าหน้ากล่องเนี่ยเขียนตัวบัลเริ่มเลยนะทุกคน8 GB แล้วก็ ROM 128 GB นะคะอ่ะไปเราไปเปิดกล่องกันเลย เปิดเลย เดี๋ยวนะทุกคนใจเย็นนะ ปึ้งอ่ะโอเค วางไว้นะคะ เปิดขึ้นมานะคะ เราก็จะเจอกับตัวกล่องคู่มือนะ ตัวนี้มีเป็นเคสใสนะคะ มาให้ด้วยแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีเป็นเข็มเจาะซิมแล้วก็คู่มือที่เราไม่ค่อยจะได้อ่านกันสักเท่าไหร่นะคะทุกคน อ่ะโอเค มีตัวบาร์โค้ดอะไรมานะคะอะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้ให้มาเป็นแบบ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะแปลว่าไม่มีตัวชาร์จเร็วมาให้นะทุกคน ตัวนี้เป็นแค่ 10 วัตต์นะคะ แล้วก็ตัวสายชาร์จเองเนี่ยก็เป็นสายชาร์จแบบ Type C ค่ะ ไม่มีหูฟังมาให้นะ ในกล่องมีเท่านี้เลยค่ะ Vivo Y50 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะทุกคน ก็ต้องบอกว่าสีสันของเขาเนี่ยสวยงามมากนะทุกคนดูสิ สีที่เราได้มานะคะเป็นสี Starry Black นะคะ ตัวนี้เขามาในคอนเซปต์ที่ว่าเป็นท้องฟ้านะคะ กลางคืนที่ส่องแสงดวงดาวระยิบระยับวิบวับวิบวับ <laughs> อ่ะก็นะทุกคนอย่างที่เห็นเลยคือมันสวยงามมาก แต่สีที่เราชอบอีกสีหนึ่งนะคะนั่นก็คือสีนี้ค่ะ Iris Blue นะคะ สีนี้คือเขามีมาในคอนเซปต์ที่ว่าเป็นพื้นผิวน้ำที่ระยิบระยับนะคะ บนพื้นผิวมหาสมุทรค่ะทุกคน คือมาด้วยกัน2สี ชอบสีไหนคะ ลองคอมเมนต์มาหน่อย ส่วนตัวชอบสีนู้นนะคะ แต่ว่าได้เครื่องนี้มาก็โอเค สวยงาม ในเรื่องของตัวดีไซน์ไปดูขอบเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ขอบเครื่องตัวนี้นะคะ มีปุ่ม power เพิ่มลดเสียง แล้วก็มีตัวหูฟัง 3.5 ยังมีมาให้อยู่ แต่ว่าไม่มีหูฟังมาให้นะทุกคน แล้วก็มีเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะคะ มีเป็นตัวลำโพงมาให้ตรงนี้ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ที่ใส่ซิมจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องนะทุกคน เป็นแบบ Triple Slot นะคะ ก็สามารถใส่ได้ 2 ซิม เพิ่มตัว Memory Card ได้นะคะ ด้านบนไม่มีอะไรว่างเปล่าแบบนี้เลยนะ ตัวหน้าจอค่ะ หน้าจอเป็น Ultra O Screen นะทุกคน มีเจาะรูกล้องนะคะ ความละเอียดกล้องอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล เป็นกล้องหน้าแบบกล้องเดี่ยว ความละเอียดของตัวหน้าจอนะคะ เป็นแบบ Full HD Plus นะทุกคน แล้วก็หน้าจอก็ให้มาใหญ่เต็มมือมากๆนะคะ ใครที่เน้นใช้งานหน้าจอใหญ่ๆ ดูคอนเทนต์วิดีโอเล่นเกมต่างๆเนี่ย โอเค ก็ถือว่าโอ้ให้มาจุใจพอสมควรนะคะ ขนาด 6.53 นิ้ว น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 97 กรัมค่ะ Vivo Y50 ตัวนี้นะคะ ก็ให้ชิปมาเป็น Qualcomm Snapdragon 665 ค่ะ ระบบปฏิบัติการเป็น Funtouch OS 10 นะคะ บน Android 10 RAM 8 GB ROM อยู่ที่ 128 GB ค่ะ ส่วนในตัวของตัว Wi-Fi ใช้เป็น Wi-Fi 5 นะคะ แล้วก็ Bluetooth 5.0 ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าให้มา 5,000 มิลลิแอมแบตมาเยอะมาก คือมันเยอะจริงๆนะ ในรุ่นนี้ใครใช้งานทั่วไปนะคะ ดูหนังไลฟ์สไตล์ดู YouTube เล่นเกมเนี่ยโอ้โห เหลือๆทั้งวันนะคะ จะใช้เบิ้ลไปอีกวันหนึ่งก็ยังได้ถ้าไม่ได้ใช้งานแบบโหดจัดนะคะ แต่ก็ต้อง mark ไว้นิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเขาไม่มีตัวชาร์จเรือมาให้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของระยะเวลาในการชาร์จแบตให้ 5,000 มิลลิแอมเนี่ยมันเต็มเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรค่ะ Vivo Y50 ตัวนี้นะคะก็ต้องบอกว่าใช้ระบบปฏิบัติการเป็น Funtouch OS 10 นะคะเขาก็มีฟีเจอร์มาให้ใน OS นี้นะ อย่างตัว Multi Turbo 3.0 ตัวนี้ที่ช่วยปรับประสิทธิภาพนะคะ มีการพัฒนาในเรื่องของการปรับ GPU CPU ความเร็วนะคะของตัวเครือข่ายหรือว่าการเล่นเกม รวมไปถึงการระบายความร้อนต่างๆ ตัวนี้นะคะ ก็มีระบบ AI Turbo ช่วยในการเข้าแอปพลิเคชันได้รวดเร็วว่องไวการเคลียร์แอปได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะคะสาย vivo น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วค่ะ กับตัว Jovi นะคะทุกคน คือตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการเก็บข้อมูลการใช้งานมือถือของเราหยิบไปเท่าไหร่ใช้งานแอปพลิเคชันไหนบ้างเล่นเกมไปกี่ชั่วโมง ใช้งานอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีการแข่งขันที่เป็นฟุตบอลบาสเกตบอลว่ามีแข่งขันนัดไหนไฟไหนอะไรยังไงบ้างก็มีแจ้งให้ด้วยนะทุกคน ส่วนในเรื่องของตัวโหมดกีฬาไปวิ่งอะไรก็สามารถจับในเรื่องของตัวแคลอรี่ได้นะคะ ที่สำคัญที่ชมพูรู้สึกว่าโดนมากๆนะใน Jovi นั่นก็คือในเรื่องของการเตือนดื่มน้ำทุกคน เพราะว่าชมพูเนี่ยไม่ชอบดื่มน้ำนะดื่มน้ำน้อยมากๆ คือขวดเล็ก ๆ อย่างเงี้ยคือวันนึงก็คืออยู่แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วร่างกายคนเราต้องการ 8 แก้วเป็นอย่างต่ำนะทุกคน ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเตือนเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มน้ำของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยอะค่ะ Vivo Y50 ตัวนี้นะคะ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ เล่นเกมได้หรือเปล่า มันพอเล่นเกมไหวไหม ก็ต้องบอกว่าชิปตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นเกมได้นะทุกคน คือมันเล่นได้ มันเล่นไหว มันก็เล่นโอเคเลยแหละ อยู่ที่ว่าเรานะคะ ชื่นชอบเล่นเกมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า เกมนั้นคือปรับแต่งได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้มันก็มีฟีเจอร์ในส่วนของตัว Ultra Game Mode มาให้นะทุกคน สามารถที่จะเปิดโหมด e-sport ได้ คือมันก็สามารถที่จะปรับแต่งเรื่อง GPU CPU ให้เหมาะสมกับเกมที่เราเล่นได้นะคะ ก็มีโหมดเหมือนเกมเครื่องทั่วๆไป เพื่อมันเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวชมพูมา test เกมแต่ละเกมให้ดูว่าปรับมากน้อยได้แค่ไหน feel การเล่นเกมเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เกม ROV นะคะ ในส่วนของการปรับตั้งค่าเกมนะคะ frame rate เนี่ยสามารถตั้ง frame rate ได้สูงนะทุกคน ภาพก็ใช้ได้สูงสุดค่ะ แต่ในเรื่องของตัวกราฟิกนะคะ ได้แค่สูงนะ ถ้าเกิดเราไปสูงสุดเนี่ย ก็จะบอกว่าเครื่องนะคะ ยังไม่รองรับในระดับสูงสุดนั่นเอง ที่เหลือค่ะ สามารถปรับได้ตามปกติเลยค่ะ สำหรับเกม ROV นะคะ ภาพก็สวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคน ใครที่เล่นเกม ROV เนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนฝีมือไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน ชมพูเล่นกองแก๊งอย่างที่รู้กัน <laughs> ไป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 ตีตีตีจุบจุบจุบ เกมนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเกมยอดฮิตนะทุกคน ซึ่งในเครื่องนี้เล่นได้สบายชิวๆนะทุกคน เพราะว่าในส่วนของตัวกราฟิกสามารถปรับได้สูงทั้งหมดเลย เย้ ไปดู feel ภาพกัน Vivo Y50 ตัวนี้นะคะ ในเรื่องของกล้องเนี่ยแน่นอนว่าเป็น vivo การถ่ายเซลฟี่เนี่ยสวยงามอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของโหมด Beauty สาวๆ น่าจะชื่นชอบการไลฟ์แบบโหมดสวยอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีมาให้ครบอยู่แล้วนะคะใน vivo กล้องหน้านะคะ ให้ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลถึงแม้ว่าจะเป็นกล้องเลนส์เดียวนะทุกคน แต่ก็สามารถถ่ายรูปออกมาได้สวยงามนะคะ ใช้งานได้ในระดับหนึ่งก็มีรูปตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เราก็มีน้องนางแบบนะคะ สวยงามค่ะทุกคน ในกล้องหน้านี้ก็สามารถที่จะถ่าย Super Night Mode ได้ด้วยนะคะ ก็ดูตามตัวอย่างนี้ได้เลยล่ะค่ะ วิดีโอกล้องหน้านะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะถ่ายได้ แต่ว่าความละเอียดของวิดีโอเนี่ยจะอยู่ที่ 1080p นะคะทุกคนตัวนี้จะไม่สามารถปรับ Beauty Mode ได้ ถ้าต้องการวิดีโอแบบความเนียนๆละมุนละมุนหน่อย ตัวนี้จะลดความละเอียดของวิดีโออยู่ที่ 720p ค่ะ เรามาดูกล้องหลังกันบ้างนะคะกับ Vivo Y50 ตัวนี้ค่ะ มาด้วยกันทั้งหมด 3 เลนส์นะคะ เลนส์หลักใช้ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล เลนส์ Super Wide Angle นะคะ อยู่ที่8ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ bokeh มาให้ด้วยอีก 2 ล้านพิกเซล มีไฟแฟลชอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เราไปชมภาพตัวอย่างกันเลยค่ะสำหรับเลนส์ 13 ล้านพิกเซล หรือเลนส์หลักตัวนี้นะคะ ก็เก็บรายละเอียดของภาพ ก็ถือว่าทำได้สวยงามอยู่พอสมควรนะทุกคนมันก็ไม่ได้แย่เลยนะ ส่วนเลนส์ Super Wide Angle ค่ะทุกคนก็สามารถเก็บแบบกว้างๆ รายละเอียด detail ก็ถือว่าครบอยู่นะคะ ส่วนเลนส์ macro นั้นก็อย่างที่แจ้งไปนะทุกคนมัน2ล้านพิกเซลมันเป็นเหมือนฟีเจอร์ให้เราได้ใช้เล่นๆกันนะทุกคน ในเรื่องของการความสวยงามของภาพเนี่ยเราก็สามารถโฟกัสได้ แต่จะให้ละเอียดยิบนะคะ เหมือนกับตัวรุ่นเรือธงเลยก็คงไม่ขนาดนั้น การถ่ายโหมด bokeh ค่ะทุกคนก็ทำได้ละมุนนะทุกคน แต่ว่าจะให้ความคมกริบนี้ก็อาจจะไม่ได้คมกริบการตัดขอบก็คงไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่โดยรวมของภาพแล้วก็ถือว่าทำได้สวยงามค่ะ การถ่ายวิดีโอนะคะกับ Vivo Y50 ตัวนี้นะคะ กล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายสูงสุดได้ถึง 4K นะทุกคน แต่ frame rate นะจะอยู่ที่ 30 frame rate นะคะ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายเป็นแบบ Full HD 60 frame rate ได้ด้วยค่ะ ก็ในตัวนี้ก็จะมีระบบกันสั่นให้ด้วย แล้วก็ไปชมฟุตตัวอย่างวิดีโอกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Vivo Y50 ตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าใน rate ราคานี้ตัวทั้งชิปเซ็ตแรมรอมโอ้โห ก็ให้มาเยอะพอสมควรนะทุกคนการใช้งานไลฟ์สไตล์ทั่วไปเนี่ย แน่นอนว่าใช้ได้สบายเหลือๆแบตนี่คือมียาวๆนะทุกคน เรื่องของการเล่นเกมนะคะ ก็เล่นเกมได้นะทุกคนมันไม่ได้แย่นะ การดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็คือเพลินๆนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ถามว่าส่วนตัวชมพูว่าคุ้มไหมคุ้มนะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะ คิดว่าตัวนี้คุ้มไม่คุ้มยังไงนะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ หรือว่ามีตัวไหนที่จะแนะนำกันเข้ามาก็คอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้ชมพูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ